นาฬิกาไม่ปลุกอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พีชรับคำท้ามาจากทีมงานให้มาทำภารกิจใช้ชีวิตแบบ that girl มันเป็นกระแสมากๆในต่างประเทศตลอดปี 2021 ที่ผ่านมา แล้วก็มีล่วงเลยมาต้นปี 2022 เป็นเทรนด์แบบ glow up อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปหมดบน IG TikTok YouTube ชีวิตสวยๆ มาสหน้าออกกำลังกาย aesthetic journal aesthetic breakfast aesthetic juice ทุกอย่างในชีวิตล้วน aesthetic pleasing ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันมากเวอร์ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นอะไรดีๆ ที่ช่วยให้ชีวิตนี้มัน productive กับอีกฝั่งหนึ่งก็คิดว่าเราจะต้อง productive เบอร์นี้ไปทำไม มันใกล้จะ toxic แล้วแม่ ซึ่งเอาตรงๆส่วนตัวพีชก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันระหว่างสองฝั่งนี้ และถ้าไม่ได้ลองเองเนี่ยก็คงพูดยากว่า work ไหมพี่เนี่ยยูทูบเบอร์หลายคนก็พยายามที่จะใช้ชีวิต one day as that girl อะไรอย่างเงี้ย แต่พีชก็รู้สึกว่าอยู่ๆให้มา 1 วันปรับ habit ทั้งหมด พี่คิดว่ามันเร็วไปถ้าจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีหรือมันควรจะทำเป็น routine ได้หรือไม่ จัดไปเลยค่ะ 5 วัน ความยากเริ่มต้นตั้งแต่ตื่น 6 โมงเช้าทุกวันไปเลยจ้ะ Good morning ทุกคนนะคะ Day 1กับการใช้ชีวิต That Girl Morning That Girl จ้า <laughs> 6 โมงเช้าข้างนอกฟ้ายังมืดเวอร์ That Girl จะต้องดื่มน้ำผสมเลมอนฝาน ทำไมมันลอย <laughs> เฮ้ย นี่ไงนี่จมเลย ไม่จม
Morning ค่ะ
จัดเตียงหรือยัง
จัดแล้ว จัดได้ครึ่งเดียวเพราะสตีเวนยังนอนอยู่อีกครึ่งหนึ่ง
เอาน้องมาร่วมด้วยช่วย That Girl เหรอ
ใช่ คือฉันน่ะสงสัยว่าถ้า that girl routine มันดีจริง ทำไมต้องเป็น that girl ทำไมไม่เป็น that person
น่าสงสัย
Challenge เนี้ยก็เลยจะมาลองพร้อมกับผู้ชายด้วย กิจวัตรของ that girl ก็คือต้องตื่น6โมงเช้า เก็บที่นอน ดื่มน้ำกับเลมอน brief เขาว่ามาว่าให้ฝันสวยๆด้วย สวยที่สุดมีออกกำลังกาย ฝึกสมาธิ
Yes ฝึกสมาธิ
แยกกันเนาะแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรง่ฟัน
ใช
That girl ก็จะแต่งหน้าแต่งตัว
เรารู้สึกว่าเราสวยแบบชุบชูจิตใจใจฟู
ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ อุ๊ยหันหลังไปเจอแคบหมู จัดบ้านส่วนใดส่วนหนึ่งวันละ10 นาที ล้างจานนับเป็นจัดบ้านไหม
นะไม่นับ
นับก็ได้ ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้ง
เริ่มจากการซักรองเท้าก่อน
เดี๋ยวจะขอไปเปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกาย เพราะว่าจากที่ research มา that girl ทุกคนจะใส่ workout outfit ชุด
เก๋ๆ
ฉันรู้สึกว่าชุดฉันมันไม่ค่อย matching เท่าไหร่ แอบหนาวนิดนึง แต่คิดว่าเดี๋ยวพอเริ่มวิ่งก็จะไม่ค่อยหนาวละ
ว้า
5 นาที meditation let's go
เอ๊ มาแล้วมาแล้วลูกจ้า
ทุกๆ that girl และดูจะมี skincare routine ในตอนเช้าพี่ได้มี skincare แต่ไม่ได้ทำเป็น routine แบบตื่นมาแล้วรู้สึกผิวเป็นยังไงก็ใช้อันนั้น และก่อนที่พีชจะเริ่มถ่ายอี that girl เนี้ยสิวก็คือขึ้นมาแบบกลางหน้าเวอร์เซรั่ม
โอ้เซรั่มนี่คือช่วยอะไร
มันก็แล้วแต่แต่ว่าตัวนี้มันช่วยเรื่องแบบว่ารอยสิวอะไรเงี้ย
เยี่ยมไปเลย
แต่เขาบอกว่ามันทาบนสิวได้เลย ไม่เกิดสิวอุดตัน แล้วก็ไม่เกิดซ้ำอะไรเงี้ย
มีอะไรอีกไหม
ก็ moisturizer ครีมทั่วไป
กันแดด
เออจริงๆฉันควรจะทากันแดดด้วยแต่กันแดดฉันหมด
ไม่รู้ว่าอันไหนทำอะไรได้มั่ง
มึงถามผิดคนซะแล้ว จริงๆก็ทางหน้าก็ได้หรือที่คอหางตาแล้วแต่มึงสะดวกทาตรงไหน
Age defying
เริ่มเลย ไปทำข้าวเช้ากันจ้ะ อุ๊ย ฉันต้องไปแต่งหน้าก่อน ลืม รู้สึกไม่ค่อย that girl เท่าไหร่เลย All the good healthy stuff เมื่อเช้านี้ลาเต้เย็นหยิบมาตอนไหนคะ แปลกๆนะคะ Avocado staple vegetable ของ That Girl Yogurt Blackberry เอาว่า การจะได้หนึ่ง photogenic bowl เนี่ย สภาพครัวก็จะเป็นอย่างนี้ทำแล้วเธอมากอะ
มาแล้วมาแล้วลูกจ้า
จะหยุดลองได้ยังเฮ้ย เอาว่ะ ทำอันนี้ให้อร่อยกันยังไงวะ อีโยเกิร์ตเนี่ย
ดูในเคลเขาใช้พีนัท
พี่นะฉันมันแบบเป็นก้อนเนี่ย มันเป็นภาคสองของการออกกำลังกายเช้านี้หรือเปล่า มันก็อร่อยขึ้นนิดนึง เขียน journal ค่ะ พี่ได้เขียน journal อยู่แล้วอย่างที่หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นใช่ไหม That Girl จะมีสมุด journal ที่เก๋มากๆ ส่วนฉันก็คือเป็นสมุดแถมฟรีที่ได้มาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ทำงานกับโกยูนินะคะ ติ๊กไปกี่ข้อแล้ว โอเค
Hello, Pumpkin.
ข้าวกลางวัน ปลา sea bass แล้วก็ vegetable ต่างๆ item that girl นะคะ green juice ถ้าให้ทำเองคงรู้สึกเหนื่อย แต่ถ้าซื้อกินก็แก้วเนี้ย 5 ปอนด์ ถ่ายลง Instagram ซะหน่อย I think it might be better if I take a break now and just take my lunch to eat outside. รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ that girl น่าจะทำ give herself some time off.
Prep and then can hand it back.
Lunch done แบ่งเวลามาจัดบ้านหรือตกแต่งบ้าน 10 นาทีพี่ว่าจะเอากรอบรูปเนี้ยไปติดไว้บนกำแพง Hopefully it works. I think it looks alright มั้ง Check out my that girl essentials ทุกๆ that girl นอกจากจะกินโยเกิร์ตและสมูทตี้ปั่นเป็นอาหารเช้าแล้ว แทบทุกคนกิน oatmeal ถ้านี่เป็นสิ่งที่ that girl verify I'm gonna give it a go เป็น that girl ก็แพงอยู่นะ คือทั้งหมดเนี้ยเป็น ingredient ที่พีชจะไม่ซื้อเป็นปกติ เหมือนเป็นการเดินซูเปอร์แบบที่ต่างออกไปมากๆ ปกติไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนกิน unhealthy นะ แต่พอต้องมาเลือกซื้อของสำหรับ healthy เมนูแล้วแบบ ไม่เคยหยิบเลย <laughs> Every that girl drink matcha แล้วพี่ก็ไล่ดูแล้วว่าเมนูมัทฉะยากลืม อันนี้เป็นมัทฉะที่ผสม green tea เราเจอกันตรงกลางแล้วกัน เอ๊ะหรือว่าพี่ไปมาร์กหน้าดี รู้สึกว่ามาร์กหน้าเป็นสิ่งที่ that girl ก็ดูจะชอบทำ
No, scary.
Bilky! Holy shit, even Bilky is scared of me. <laughs> ไม่เห็นฉันจะดูเก๋เหมือน that girl คนอื่นๆเลยอะ Good morning ค่ะทุกคน ดีดตัวขึ้นมา เพราะว่าแสงแดดแยงหน้า ปกติ6 โมงเช้า แสงไม่มี แปลว่าวันนี้นาฬิกาไม่ปลุกอ่ะ
หนาวรู้ไหมเนี่ยหัวก็เปียกเนี่ยอาบน้ำแล้ว
ตื่นแล้วเยอะแยะขนาดนั้นมันไม่เรียกวะ เป็ดจะมากินแมวฉันหรือเปล่า เป็ดจะมากินแมวฉันหรือเปล่า เอาจริงนี่ก็เหมือนซีรีส์ติดตามพัฒนาการน้องสิวกลางหน้าฉันเหมือนกันนะ น้องมาในช่วงที่พี่กำลังลองใช้ไอ้เจ้าตัว Eucerin Anti Acne Mask สำหรับผิวเป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ เช่นเธอหรือเปล่า เอาตรงคือฉันตามหามานานแล้ว เซรั่มที่มัน moist ประมาณนี้ แล้วทาบนสิวได้ เพราะไม่งั้นก็จะต้องแบบปาดหลบเลี่ยงสิวหรือบางทีเรากลัวมันอุดตันไงแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
ก็คือซึมเข้าไปในหนังหน้าเรา
ใช่เนื้อซึมไวมาก ทาแล้วซึมไปเลย คือสบายผิวใช้แล้วไม่เหนอะหนะแล้วก็หน้าไม่มันด้วย เฮ้ย ต่อให้เซรั่มดีแต่ถูหน้าแรงขนาดนี้ว่าหน้าก็แหกอยู่นะลองแบบถูแบบอ่อนโยนสิคะ มันซึมง่ายเห็นปะซึมง่ายปะ
ง่ายกว่าแบบครีมนะยิ่งเราถูช้า มันยิ่ง เสร็จช้า
โอ๊ยเขาจะมีสารที่เหมือน specific เป็น patent ของเขาเองอะที่แบบทำงานลงไปใต้ชั้นผิว ไม่ใช่แค่บำรุงหน้าแต่แบบไปเคลียร์ถึงต้นตอรอยดำรอยแดงจางลงป้องกันไม่ให้เกิดสิวในอนาคตอะไรเงี้ยจะมีความจี๊ดๆนิดนึงมันไม่เหมือนทาเซรั่มทั่วไปแล้วแบบรู้สึกสะใจดีรู้สึกว่าได้ทำอะไรกับน้องสิวจริงๆ คือเนื้อแบบบางๆ ซึมไวซึมไว มึงกูกำลังซึมอยู่มึงไม่สนใจมุกกูเลย ก็คงเป็นแบบ yoghurt bowl กล้วย peanut butter แล้วก็ใดๆกรุบ เบื้องหลัง that girl โอเค เคยเห็นแต่เด็กโยกเก้าอี้แล้วล้มแมวก็ได้เหรอ และกิจกรรมจัดแต่งบ้านใดๆของ That Girl ในวันนี้นะคะดิฉันขอเสนอขัดห้องน้ำค่ะ มันดูไม่ค่อย That Girl ดูไม่ค่อยเก๋เลยอะแต่ว่า it needs to be done เหมือนถ้าไม่ได้มีข้ออ้างว่าไปทำงานไปเรื่องงานก็จะแบบไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้อะไรนอกจากเวลามีคนมาหามาอะไรอย่างงี้เนาะ ไปจ้า หอชึบโอ๊ย vlogger ต่างชาติเขาทำกันยังไงวะชึบไม่ That girl ทั้งนั้นเสียงน้ำมันซูซ่ามาก คือโอ้ยมีบั้ง ไฟพญานาคบั้งอะไรวะ That girl ไหมไม่รู้รู้แต่ this girl happy นะ ก่อนออกจากบ้านเลยเมื่อกี้แบบฉุกคิดขึ้นมาแวบหนึ่งเรานึกขึ้นได้ว่าวันนี้พีทลืมแต่งหน้าค่ะ ไม่มีใครทักฉันเลยนะคะว่าดิฉันไม่ได้แต่งหน้าในวันนี้โอเค That girl จะตื่นไหมจ้าวันนี้
โอเค
น้องสิวคนนี้น้องกำลังค่อยๆฮีลตั้งแต่ช่วงที่ใส่หน้ากากอนามัยเยอะๆอะสิวมาไม่หยุด ต้องแต่งหน้าอีกแล้วแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พิชมีนัดจะออกไปข้างนอกอยู่แล้วตอนเย็นเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะรีบแต่งตอนนี้อยู่ดีแต่ว่า <laughs> that girl อะเนาะเขาก็จะต้องแบบ freshen up before the day begins ก็เราจะต้องแต่งหน้าไปอุ้ยคิ้วเข้มไปปะ เขาทำกันยังไงให้แก้วไม่เลอะคะ มาคือพี่บอกว่ามันจะโอเคเพราะว่าไอโอ๊ตตัวเนี้ยอร่อยมากนะตอนที่เขาทำในร้าน ใจหนึ่งพี่คิดว่านี่กูกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้แต่อีกใจหนึ่งก็คือมันอาจจะดีก็ได้ ไม่แย่ดีกว่าโยเกิร์ตเมื่อวานเปรี้ยวแบล็คเบอร์รี่และเมื่อคุณกำลังจะมานั่งที่ desk เพื่อเขียน journal ของเช้าวันนี้
พี่กิน อ๋อคุณแม่เขียน journal หน่อยครับ พี่กินครับ
สาว That Girl ต้องมีสักหนึ่งมัทฉะหนึ่งแก้วในวันนี้ ก็เขียวๆอยู่นะคะว่าไป เฮ้ย อร่อยดี ไม่แย่ มื้อเที่ยงของเราวันนี้ขอขอบพระคุณสามีในการสนับสนุนความเป็น that girl ของเรา Thank you. Yeah, I need to make it look photogenic.
Okay.
แล้วเมื่อเรากัดเบเกิลลงไปก็คือไส้ปริ๊ดออกมาตรงกลางหมดกันความ photogenic ทั้งหมด
Now, now!
That's not very that girl material.
This is your second one.
<laughs> Good morning that boy ค่ะ challenge แตกโพลถือว่าแตกหรือยัง6 โมงก็ไม่ตื่นข้าวเช้าก็ไม่กินออกกำลังกายก็ไม่ไป
อย่างน้อยฉันก็ เซรั่ม
เออดีในทุกอย่าง That boy เลือกนะคะ เขาเลือก skincare ค่ะ เพิ่งกลับมาจากออกไปข้างนอกมา มีออกไปกินข้าวเย็นกับสตีเว่นแล้วก็มาธาแล้วก็มีแวะไปเดินเล่นใน conservatory ที่เป็นเหมือนสวนในร่มอะไรอย่างเงี้ยนิดหนึ่งแล้วตอนนี้ก็นึกขึ้นได้ว่ายังต้องเขียน journal ตอนเย็น วันนี้ไม่ได้ทำ task จัดบ้าน 10 นาทีอะไรนั่น ทำงานเพลินรู้ตัวอีกทีก็เอ้ย ถึงเวลานะต้องออกไปกินข้าวแล้ววันนี้ก็เลยเหมือน miss out ไปอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้จัดบ้านอะไรตอนนี้ก็คือไม่ไหวละ ยังต้อง skincare routine อีกนี่นะ ความตั้งใจที่จะนอน4 ทุ่มเพื่อให้นอนได้ครบ 8 ชั่วโมงก่อนตื่น6 โมงเช้า ไม่สำเร็จ เที่ยงคืนเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือเจอกันพรุ่งนี้6 โมงเช้าจ้า Morning ค่ะทุกคน day 4 วันนี้พี่มีนัดตั้งแต่เช้า เมื่อคืนเนี่ยพี่ก็เลย slice เลมอนรอเอาไว้แล้วนะคะทำสลัดเผื่อเอาไว้คลุกๆๆๆเป็นข้าวเช้าเลย เชิญดื่มน้ำมะนาวของคุณค่ะ เกือบลืมแต่งหน้า ไปฮะ เดี๋ยววันนี้มีmeeting back to back เคลียร์งานรัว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 เริ่ม คนสนใจมาอยู่ไหนเยอะสุด ตอนนี้พินยังก้ำกึ่งอยู่ว่าจริงๆแล้วมันก็ดีจริงๆ หรือว่าเป็นอะไรที่เพิ่มภาระให้ตัวเองยังไม่ค่อยแน่ใจไอ้moment ที่ต้องฮึบขึ้นมาตอน6โมงอ่ะยากจริง แต่ว่าหลังจากนั้นรู้สึกดีกับตัวเองค่อนข้างมาก ก็เลยยัง debating อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวอาจจะขอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งป่ะ กลายเป็นว่าวันนี้เริ่มตั้งแต่9โมงเช้ายันประมาณ3ทุ่มโคตรเหนื่อยมัวแต่เครียดเรื่องทำงานทำอยู่นะคะ Eucerin นี่มันซึมไวจริงๆชอบ It's day 5 bucket. It's day 5. That girl วันสุดท้ายกลับมาแล้วจาก Morning Walk ค่ะทุกคนสดชื่นมากซะที่ไหน เดินออกไปปุ๊บฝนตกเปียก กลับห้องไปออกกำลังกายของเราดีกว่าค่ะ Skincare Day 5เอาวะไม่น่าเชื่อ จริงๆมันก็ไม่ใช่ routine ที่แย่นะ น่าจะเป็น part ที่พีรู้สึกว่าเห็นผลที่สุด น้องสิวคนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว คือดูในกระจกพี่รู้สึกว่ามันจางลงนะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะดูออกหรือเปล่า หลังจากที่ลองใช้ตัว Eucerin Anti Acne Mask ตัวเนี้ยนี่พี่ใช้มาประมาณ 10 วันก็ so far so good นะคะ ถ้าคลิปหลังจากนี้เจอกันแล้วน้องคนนี้เขาดูจางหายไปก็คือรู้เลยนะคะว่าที่ไทยเนี่ยมันน่าจะมีเคาน์เตอร์ Eucerin พวกตามร้าน beauty store ต่างๆ Watsons Boots อย่างเงี้ยราคาอยู่ใน range ประมาณพันนิดๆ ซึ่งถ้ามัน work ในระยะยาวจริงๆเนี่ยก็คุ้มอยู่นะ ยังไงลองไปหากันดูนะคะ ถือว่าประทับใจให้ 8.99 เต็ม 10 พอยที่เหลือที่ยังเก็บไว้ ขอรอดูประสิทธิภาพในการลดรอยแดง แต่ว่าเขาดังเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะงั้นพี่ก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างมีความหวังนะคะ Fruit bowl oatmeal ที่ก็เลอะเทอะอยู่ดี
เอาไหมกินด้วยกันไหมฮะ
เด็กขี้จ้าเอาจริงในบรรดาเมนูทั้งหมดอะ oatmeal เป็นอะไรที่พีชไม่คิดว่าพีชจะซ้ำที่สุดแล้ว แต่ว่าก็ it wasn't that bad แบกด้วย peanut butter เป็นยังไงบ้างคะ journey ของ 5 วัน as that girl
เหนื่อย
ไม่ชอบการต้องตื่น6โมงเช้าอ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันทำให้ฉันนอนไม่สนุกอ่ะ ดื่มน้ำมะนาว ดื่มน้ำมะนาว
ดีนะ อร่อย
เป็นสิ่งที่ชอบเหมือนกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่พี่คิดว่าจะทำต่อหลังจากนี้ ก็คือเนี่ยเอามาใส่ในกระติกน้ำแล้วก็ดื่มเลย ดีใจที่ตัดสินใจปรับมาเดิน แล้วก็กลับมาเอ็กซ์ไซส์ข้างใน ก็คงจะทำต่อไปสลับกันกับโยคะ แต่คงจะทำในชุดนอน skincare routine
ดีที่สุดหลังจากเสร็จคอร์สนี้มาก็คือใบหน้าที่ดีขึ้น
รู้สึกชอบผิวตัวเองมากขึ้นอะคือเข้าใจแล้วอะว่าทำไมคนถึงช้อบมีแบบ
โอ
skincare routine อะ
มาแล้วมาแล้วลูกจ๋า
อาหารเช้าไม่ได้รู้สึกว่า
เหมือนเดิม
ดีขึ้นอะไรขนาดนั้นน่ะ journal ก็เป็นสิ่งที่พี่ทำอยู่แล้ว แล้วก็คงทำต่อไป พี่ชอบเขียนตอนเช้ามากกว่าตอนกลางคืนนะ กลางคืนมันเหนื่อย สนุกดีแต่ไม่ค่อย practical อาจจะทำได้ไม่ทุกวัน แต่จริงๆ ฉันเซอร์ไพรส์ที่เธอทำได้เยอะอยู่ เอาตรง
ก็ค่อนข้างหนักพอสมควร
<laughs> ขอบคุณน้องชายที่มาจอยในภารกิจนี้นะคะ รู้สึกโล่งใจที่ภารกิจนี้จบสักที ดูจากไลฟ์สไตล์ that girl สาว TikTok แล้วอ่ะ ก็คือจะต้องมีเวลาและเงิน พนักงานออฟฟิศนักเรียนนักศึกษา คือจะเอาเวลาเงินและ energy ที่ไหนมาทำทั้งหมดนี้คะ แล้วต้องทำให้สวยด้วยนะ เป็นกิจกรรมที่ดูดีบนกระดาษอะแต่พอเอามาใช้จริงๆเนี่ยมันก็ต้องปรับมาให้เข้ากับเราอยู่ดีอะ Key message ที่จริงๆ มันเป็น positive note มากๆของ that girl เนี่ย คือการ put yourself first การทำอะไรดีๆ เพื่อให้เรารู้สึกดี เพราะงั้นทุกคนมี that girl version ของตัวเอง that girl ในแบบของเธออาจจะเป็นคนนั้นที่นอนดึกตื่นสาย เพราะว่าต้องการพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วไม่รู้สึกผิดเลยสักนิดก็ได้ That's it for today นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทำอะไรแล้ว work ทำอะไรแล้วไม่ work หรือลองปรับเป็นอะไรแล้วมัน work ไม่ work ยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันได้ รอดู that girl ในเวอร์ชันของทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว bye
What you doing? What you doing?
Sharing the moisturizer.